โอไฮโอโกไซมัสสวัสดีตอนเช้านะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนทำอาหารของประเทศญี่ปุ่นนะคะ นั่นก็คือเมนูโอยาโกด้งค่ะ โอยาโกด้งเนี่ยไม่ได้มีความหมายแค่ว่าไก่กับไข่นะคะ แต่ยังมีความหมายไปมากกว่านั้น นั่นก็คือคำว่าโอยาค่ะ โอยาเนี่ยแปลว่าพ่อแม่นะคะ ส่วนคำว่าโค โคเนี่ยจะแปลว่าเด็กหรือลูกนะคะ และสุดท้ายคำว่าด้งนะคะ ชื่อเต็มๆของมันคือดงบุริ ดงบุริจริงๆเนี่ยจะแปลว่าชามนะคะ แต่ในที่นี้ก็จะแปลว่าข้าวราดหน้าจุดๆๆนะคะ พอเอาสามคำนี้มารวมกันนะคะ ก็จะกลายเป็นโอยาโคด้งที่แปลว่าข้าวราดหน้าไก่กับไข่นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ต่อมาเป็นเครื่องปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงรสภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าโจมิเรียวค่ะ ค่ะ โจมิเรียวนะคะ ก็คือจะมีได้แก่มิรินนะคะ มิรินเป็นซอสปรุงรสหวานนะคะ หน้าตาแบบนี้ มิรินเราใช้มิรินหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อมาเป็นชิโรดาชิ นี่ค่ะ ชิโรดาชิหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ ชิโรดาชิเนี่ยก็คือซอสจากปลาแห้งนะคะ ผสมซอสถั่วเหลือง เราเรียกว่าชิโรดาชิ ก็ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ และต่อมาขวดน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็คือโชยุหรือว่าซูยุก็ได้นะคะ เป็นซอสปรุงรสสำหรับจิ้มบะหมี่ค่ะ เราจะใช้ในการปรุงอาหารก็ได้ ขวดก็จะน่ารักแบบนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้ก็ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ต่อมาเป็นน้ำตาล น้ำตาลเราใช้แค่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็สาเก สาเกเราใช้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ และต่อมาสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นน้ำเปล่าเราใช้แค่ครึ่งถ้วยเท่านั้นนะคะต่อด้วยวัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าไซเรียวนะคะ แปลว่าวัตถุดิบ วัตถุดิบของเราก็จะมีเนื้อหมู เนื้อหมูเราเรียกว่าคุโรบุตะนะคะ นี่ เราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นไข่นะคะ สองฟอง ก็คือไข่ภาษาญี่ปุ่นเราเรียกว่าทามังุนะคะ เราใช้แค่สองฟอง ต่อมาเป็นหัวหอม หัวหอมก็คือทามาเนงิ ทามาเนงินะคะ และต้นหอมก็จะพูดว่าเนงิเฉยๆนะคะ ต้นหอมเนี่ยเราจะใช้สำหรับ เอ่อ ตกแต่งตอนจัดจานเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ต่อมาเป็นวิธีทำค่ะ วิธีทำเราพูดว่าซึคุริคาตะ ซึคุริคาตะนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือหั่นหัวหอมเนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆ เราจะพูดว่ามาสึทามาเนงิโอโคมาคาคุคิริมัสนะคะ ก็คือหั่นหัวหอมเป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้นะคะ หั่นกลางก่อน อืม แล้วก็หั่นข้างค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ หน้าตาประมาณนี้เลย ค่ะ ต่อไปเราก็จะหั่นต้นหอมนะคะ เพื่อเป็นการตกแต่งตอนจบนะคะ เพื่อให้หน้าตาอาหารเนี่ยสวยงามมากขึ้น อ่า แล้วก็ หั่นเลยค่ะ ซอยๆ ให้มันเล็กๆนะคะ อืม ซอยไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ก็พอเนาะ สำหรับการตกแต่งค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะทำการหั่นหมูเป็นชิ้นๆนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นว่า บุตานิคุโอะโคมาคาคุคิริมัสนะคะ ก็คือการหั่นหมูเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ พอหั่นเสร็จนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ทำการตั้งเตานะคะ เปิดไฟเบาๆก่อนเนาะ โอเค ชึบ เราจะใส่น้ำไปเลยนะคะ น้ำครึ่งถ้วยของเรา จากนั้นใส่มิรินไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วย สาเก หนึ่งช้อนเหมือนกัน ค่ะ ต่อมาก็จะเป็น ชิโรดาชินะคะ ชิโรดาชิ นะคะ นี่ก็ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน กระเด็น ไม่นะ โอเค ตามด้วย ขั้นตอนที่สามนี้นะคะ ถ้าเราจะพูดว่าจากนั้นใส่ส่วนผสมทุกอย่างอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ และใส่น้ำครึ่งถ้วย จากนั้นคนให้เข้ากันนะคะ เราจะพูดว่า ซึกินิซุเบเตะโนะไซเรียวโอซุยคาชิมะ คาคุโอซาจิอิจิซาโตโอซาจิฮังบุงโอคุวาเอะ มิสุฮังบุงคัปปุโอคุวาเอะ มาเซอาวาเซมัสนะคะ ก็คือการคนให้เข้ากันนั่นเอง พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่หัวหอมลงไป และก็ใส่เนื้อหมูลงไปในหม้อค่ะ เราจะพูดขั้นตอนนี้ว่า มิสุกาฟุโตชิตาระ ทามาเนงิโอคุวาเอมัส บุตานิคุโอนาเบนิอิเลมัส ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยเนื้อหมูนะคะ ใส่ลงไปเลย จัดเรียงให้สวยๆก็ได้นะคะ จะได้สุกเท่าๆกัน อืม แล้ว นี่ค่ะ รอมันเดือดก่อนนะคะ เมื่อเนื้อหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมตอกไข่สองฟอง แล้วก็ตีให้เข้ากันและค่อยจากนั้นเทลงในกระทะนะคะ เราจะพูดขั้นตอนนี้ว่า บุตานิคุกะโจริโอฮาจิเมตะระ ทามาโกโอ นิโคทามา ทาทาคิ อิโชนิทาทาคิ นาเบนิโซโซกิมา ซึกินิฟุตะโอชิเมมัส จากนั้นเราก็จะปิดฝาค่ะ มาค่ะ ตีไข่ต่อนะคะ ตีให้เข้ากันเลย อ่าพอมันเนื้อหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่เทไข่ลงไปเลยค่ะ ปึ๊บ แต่ว่าต้องเหลือไว้นิดนึงนะคะ ไม่ต้องเทหมด อ่า แล้วเราก็จะปิดฝาไว้ค่ะ ปิดไว้สัก สองสาม นาทีนะคะ ระหว่างรอนะคะ เราก็เตรียมจัดจานรอไว้เลยนะคะ เตรียมเอาน้องมาลงใส่จานนะคะ พอมันเริ่มจะสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่ที่เหลือไปเลยค่ะ นี่ ก็รออีกสักพักหนึ่งนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอา ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะนำมาจัดใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็จะโรยด้วยต้นหอม ขั้นตอนสุดท้ายนี้เราจะพูดว่า ไซโกะคัปปุนิอิเระ เนงิโอฟุริคาเคมัสนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ พอจัดใส่จานนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็โรยด้วยต้นหอมนะคะ ที่เรา หั่นไว้ขั้นตอนแรก นี่ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับเมนูโอยาโกด้งค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปสอนทำอาหารเมนูโอยาโกด้งนะคะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยอาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะคะ ดิฉันนางสาวณัฐวดีถาวรพานิชวิทย์ปีหนึ่งห้องหนึ่งนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ